ติวกับ KruJeab ได้ IELTS Overall หก สอบติดทั้ง สาม ที่เลยที่หนูยื่นไป ก็จะมีศิลปากรค่ะ แล้วก็มหิดล แล้วก็จุฬาลงกรณ์ค่ะ คณะ Communication Design หมดเลย รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ช้ากว่าเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนที่เรียนเก่าเขาก็ไม่ได้บอกอะไรมาก plan ไว้ว่าจะสอบ IELTS ให้เสร็จตั้งแต่ต้นปี แต่ว่ามันลากยาวมาจนถึงเดือนตุลาเลยค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็น สี่ ครั้งค่ะ แล้วก็มี retake อีก หนึ่ง ครั้งค่ะ เป็น ห้า ค่ะ จริงๆก็ fail ก็รู้สึกเหนื่อยมากค่ะช่วงนั้น เพราะว่าทุกอย่างมันเข้ามาพร้อมกันเลยไหนจะต้องทำ port ทั้งแบบทำ IELTS แล้วก็ส่งงานที่โรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ร้องไห้เลยค่ะ เหมือนอีก สอง อาทิตย์ก็จะรับสมัครของมหิดลแล้วอะค่ะ ซึ่งกลัวมันไม่ทัน แล้วก็กลัวมันไม่ได้ สอบได้ ห้าจุดห้า ไปเรื่อยไม่เคยได้ หกอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ หก เพราะว่าภาษาอังกฤษเราไม่ดีหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อในอินเตอร์ เขาเป็นธรรมชาติอะค่ะ ธรรมชาติเกินไปจนรู้สึกว่าใช้ชีวิตประจำวันมากกว่าในการเอาไปสอบ แต่เรียนกับ KruJeab เนี่ยคือเพื่อเอาไปสอบโดยตรงเลย ซึ่งหนูก็ชอบในจุดนี้มากๆ ไม่เสียเวลาด้วย ชื่อหมิงหมิงค่ะ เรียนอยู่ชั้นม หก สาธิตมศวประสานมิตรค่ะ ติวกับ KruJeab ได้ IELTS Overall หก Reading ได้ หก Listening ได้ หก Speaking ได้ หกจุดห้า แล้วก็ Writing ได้ หก ค่ะ ติว IELTS เพื่อไปยื่น Communication Design ของมหิดลกับจุฬาลงกรณ์ค่ะ ของจุฬาก็คือ Overall หก ค่ะ ของมหิดลก็ Overall หก เหมือนกัน แต่ว่า Writing ต้อง หก ด้วยค่ะ เหมือนที่เรียนเก่าเขาก็ไม่ได้บอกอะไรมาก ไม่ได้แบบเจาะลึกรายละเอียดมาก รู้แค่ว่ามันคือการสอบภาษาอังกฤษเพื่อยื่นเข้ามหาลัย รู้อีกทีก็คือตอนสอบครั้งแรกเลยค่ะ เหมือน writing task สองอะยากกว่า task หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไม่รู้ว่ายากกว่ายังไงหรือว่าแบบถามยังไงอะไรเงี้ยค่ะ สอบเสร็จก็คือรู้สึกเลยว่ายากกว่าที่คิดด้วยมาก แล้วก็รู้สึกว่า standard ภาษาอังกฤษเรามันไม่ได้เท่ากับแบบของคนอื่นอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องจริงจังมากขึ้นแล้ว คือหนูอยากเข้าคณะ Communication Design มาก เพราะว่าหนูชื่นชอบในศิลปะมากค่ะ แล้วหนูก็ได้มีโอกาสไปประเทศอังกฤษ ชื่นชอบในวัฒนธรรมของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็อยากจะแบบสื่อสารกับเขาในด้านศิลปะให้มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยต้องมีด้านภาษามาเกี่ยวข้องด้วย ก็เลยเลือกที่จะเรียนเป็นอินเตอร์ค่ะ Requirement ของ CommDe จุฬานะคะ ก็จะเป็น SAT Math สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ แล้วก็ IELTS หรือว่าสอบภาษาอังกฤษอื่นๆ แต่ถ้า IELTS ก็จะเป็น หก ค่ะ แค่ overall หก อันอื่นถ้าเป็น SAT Math ไม่มีปัญหาเลยค่ะ หนูสอบรอบแรกหนูก็ได้เลย แต่ว่ามีปัญหาเฉพาะ IELTS เนี่ยแหละค่ะ ที่บอกว่าไม่จบสักทีจนยาวมาถึงตุลาปีที่แล้วเลยค่ะ ก่อนจะสอบเลย โอ้ จริงๆก็นานอยู่ค่ะ ประมาณ สี่ห้า เดือนเรียนแบบว่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ช่วงนั้นจริงๆก็พักไปช่วงหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนติดเรื่องเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูเรียนในเอกออกแบบเนาะมันเป็นศิลปะ ก็จะมีงานค่อนข้างเยอะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาในในส่วนที่จะมาติวเรื่องนี้เท่าไหร่ การเตรียมตัวของหนูเรียกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราบริหารเวลาไม่ค่อยดี แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาในการทบทวน plan ไว้ว่าจะสอบ IELTS ให้เสร็จตั้งแต่ต้นปี แต่ว่ามันลากยาวมาจนถึงเดือนตุลาเลยค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็น สี่ ครั้งค่ะ แล้วก็มี retake อีก หนึ่ง ครั้งค่ะ เป็น ห้า ค่ะ สอบ สี่ ครั้งใช่ไหมคะ สาม ครั้งก็คือได้ ห้าจุดห้า หมดเลย แล้วก็มีครั้งที่ สี่ ค่ะที่ได้ หก แต่ว่าดันไปพลาดตรง writing ค่ะ เพราะว่าหนูตอบผิด หนูแปลคำศัพท์ผิด ก็เลยได้หล่นมาเป็น ห้าจุดห้า แต่มหิดลอะ requirement เขาต้องการ หก ค่ะ หนูก็เลยต้องไป retake part นี้ แล้วก็สุดท้ายก็ได้ หก มาค่ะ คืออย่างที่บอกว่ามันจะมีจุดพลาดในทุกๆ ครั้งใช่ไหมคะ ซึ่งมันเป็นปัญหาอยู่ที่ว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ไม่ค่อยได้ทบทวนทำให้เรื่องคำศัพท์เนี่ยหนูไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นปัญหามากเพราะว่าหนูจะแปลคำศัพท์ผิดบ้าง หรือว่าไม่เข้าใจคำศัพท์ต่างๆทำให้แบบตอบผิดหรือว่าไม่ตรงกับที่เขาต้องการ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ช้ากว่าเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะทำให้แบบว่ายังไม่ได้ถึงจุดนั้นมากค่ะ จริง ๆ ก็ fail ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันคือค่าสอบ IELTS มันแพงมากใช่ไหมคะ รู้สึกว่ามันเสียดายตังค์ด้วย แล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากค่ะช่วงนั้น เพราะว่าทุกอย่างมันเข้ามาพร้อมกันเลยไหนจะต้องทำ port ทั้งแบบทำ IELTS แล้วก็ส่งงานที่โรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ร้องไห้เลยค่ะ เหมือนอีก สอง อาทิตย์ก็จะรับสมัครของมหิดลแล้วอะค่ะ ซึ่งกลัวมันไม่ทัน แล้วก็กลัวมันไม่ได้ สอบได้ ห้าจุดห้า ไปเรื่อยไม่เคยได้ หกอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ หก เพราะว่าภาษาอังกฤษเราไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าแบบเพราะว่า skill ใดที่เราแบบพลาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อในอินเตอร์ ช่วงนั้นหนูแบบว่าเครียดมากจริงๆ กลัวจะทำไม่ได้ ก็ปรึกษาคุณแม่ว่าทำยังไงดี มีคุณแม่คอยให้กำลังใจตลอดค่ะ แล้วก็คอยไปส่งหนูเรียนทุกรอบเลย ก็สู้ไปด้วยกัน เคยแบบว่าคิดว่าถ้าไม่ได้จริง ๆ ก็ไปภาคไทยก็ได้ ถ้ามันไม่ทันจริงๆใช่ไหมคะ คือมันยังมีเวลาอยู่ค่ะ จนกว่าจะตุลาแล้วก็ธันวา สู้ให้เต็มที่ก่อน ถ้าไม่ทันไม่เป็นไร ค่อยเข้ารอบมหิดลรอบอื่นก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ เรียกได้ว่าต่างกันแบบมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนที่เก่าเขาก็เป็นคุณครูฝรั่งเนาะเขาสอนตามหนังสืออะค่ะ เหมือนสอนภาษาอังกฤษทั่วไป ไม่มีเทคนิคต่างๆ ไม่มี pattern อย่าง part writing เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ได้มีเป็นเทคนิคหรือว่าไม่มี pattern ให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้หนูเขียนออกมาได้ไม่ดีหรือว่าไม่ตรงตามที่แบบ IELTS ต้องการ แต่ว่าของ KruJeab เขาจะมีเทคนิคและ pattern ล็อกไว้ให้ตรงกับที่ IELTS ต้องการเลยค่ะ แล้วก็เขียนได้ดูสวยเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ Speaking ก็ไม่ค่อยมี list คำถามอะค่ะ เหมือนถามไปเรื่อยค่ะ random ถามอะไรเงี้ยค่ะ อย่าง writing ไม่ได้บอกเลยว่า task สองเนี่ยจะมีอะไรบ้าง รู้แค่ว่า task สองยากกว่า แล้วก็ไม่ควรโฟกัสกับ task สองมากกว่า task หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ รู้แค่ว่า task หนึ่งเป็นพวกกราฟอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่า task สองจะเป็นคำถามยังไงเลยอะไรเงี้ยค่ะ รู้อีกทีก็คือตอนสอบอย่างเดียวเลย ได้เรียนทุก part แต่ว่าไม่ครบสัก part อย่าง reading หนูก็เพิ่งรู้ตอนสอบว่ามันมีทั้งหมด สาม part ต้องทำสาม passage ก็เลยไม่ทัน ก็คือไม่มีอะไรทันเลย แล้วก็ speaking ก็ไม่รู้ว่าเซตคำถามเขาจะมีทั้งหมด สาม part เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นเซตที่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ไม่รู้เลย writing ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า task สองเนี่ยคำถามจะมาในแนวไหน หรือว่าเป็นคำถามยังไง เป็นกราฟหรือเปล่า ก็คือไม่รู้เลย เขาเป็นธรรมชาติอะค่ะ ธรรมชาติเกินไปจนรู้สึกว่า ใช้ชีวิตประจำวันมากกว่าในการเอาไปสอบ แต่เรียนกับ KruJeab เนี่ยคือเพื่อเอาไปสอบโดยตรงเลย ซึ่งหนูก็ชอบในจุดนี้มากๆ ไม่เสียเวลาด้วย คุณแม่ไปเจอคลิปวิดีโอของ KruJeab ที่เขาแนะนำเทคนิค แล้วคุณแม่ชอบตรงนั้นมากก็เลยให้หนูมาลองเรียนค่ะ คุณแม่ก็ได้ปรึกษากับคุณครูเจี๊ยบว่าเราจะเปลี่ยนไปเป็นสอบ TOEFL หรือ ซี ยู เทป ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณครูก็แนะนำมาว่าด้วยความที่หนูเรียน IELTS มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ grammar หนูไม่ได้แข็งแรงมาก ถ้าจะไป ซี ยู เทป มันค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่า grammar มันต้องเป๊ะอะไรเงี้ยค่ะ ส่วน TOEFL ก็จะซับซ้อนมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ใน IELTS เนี่ยหนู speaking ได้อยู่แล้ว ก็เลยแก้แค่บางจุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแนะนำเป็น IELTS มากกว่าค่ะ ทุกจุดเลยค่ะ เพราะว่าหนูมีจุดพลาดในทุกๆ จุดอยู่แล้ว แต่ว่าจุดที่เห็นได้ชัดก็คือ reading ค่ะ คือหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่านหนังสือภาษาอังกฤษที่เป็น passage ยาวๆอยู่แล้วทำให้อ่านไม่ทันค่ะ แล้วก็ทุกๆ ครั้งก็จะแบบตื่นเต้นมากๆ จนได้มาเรียนกับ KruJeab ก็จะมีเทคนิคที่เราไม่ต้องอ่านทั้งหมดเลยอะค่ะ ก็แค่สกรีนหาแบบ keyword ที่เราล็อกคำแบบล็อกประโยคให้ตรง แล้วก็อ่านแค่ในประโยคอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้คำตอบแล้ว ซึ่งมันทำให้หนูทำทันแล้ว จากก่อนนี้คือไม่ทันเลย ชอบมากค่ะ เขาก็จะแก้ปัญหาตรงจุดเลยว่าหนูพลาดตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยให้หนูล็อกได้เร็วขึ้น แล้วก็แม่นยำขึ้น ชอบทุกเทคนิคเลย เพราะว่าทำให้หนูแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบเปลี่ยนไปมากเลยอะค่ะ แต่ว่าถ้ามีเทคนิคหนึ่งที่ชอบก็จะเป็น listening ค่ะ ก็จะมีเทคนิคโดยเฉพาะคือการฟังดีแต่ว่าแปลไม่ค่อยตรงอาจจะจำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ คุณครูก็จะให้หนูเขียนไว้ข้างๆอะไรเงี้ยค่ะ จดไว้ก่อนแล้วค่อยมาตอบ ซึ่งทำให้หนูได้ หก มาอะไรเงี้ยค่ะ จากตอนแรกก็ได้ ห้า speaking นี่ไม่เชิงว่าเป็นเทคนิคมากค่ะ แต่ว่าเป็นการฝึกฝน ซึ่งทำให้คะแนนหนูไม่ตกมาจาก หก เลย ไม่เคยตกลงไปต่ำกว่านั้น เพราะว่าคุณครูก็จะให้โจทย์มาเรื่อยๆ ให้เราไปฝึกพูด ฝึกคิดบทอะไรเงี้ย ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ จนคุณครูไม่เป็นห่วงใน part writing แล้ว แต่ว่าประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าคำศัพท์นั่นแหละค่ะที่ทำให้หนูพลาดในทุกๆ รอบในการสอบ แล้วก็ชอบการที่คุณครูเขาจะมีการบ้านมีโจทย์มาให้เราทำตลอด ให้ฝึกฝนตลอด เรื่องแบบพวกคำศัพท์ที่ต้องใช้ให้มันดู advance ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณครูเขาก็จะคอยตรวจงานแล้ว feedback กลับมาทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็เป็น feedback ที่แบบโดยเฉพาะคนเลย แดงทั้งหน้าเลย แต่ว่าก็จะมีคำศัพท์ใหม่ๆที่ KruJeab ให้มา แล้วก็แบบ pattern ใหม่ๆ ที่คุณครูบอกว่าจะได้เปลี่ยนเพื่อจะได้คะแนนมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็จำแล้วนำไปใช้ ซึ่งถ้าเป็น speaking topic ก็คือ list มาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงหรือตรงเลย ซึ่งมันช่วยหนูได้มากในการแบบ prepare ก่อนที่จะเข้าไปสอบ แล้วก็ไม่ตื่นเต้น คะแนนดีขึ้นกว่ารอบแรกมากเลยค่ะ จริงๆ ก็คือวันนั้นหนูไปเที่ยวอยู่ด้วย <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้เนาะว่าผลมันจะออกวันไหน เพราะว่าเขาก็จะบอกว่าเวลามันก็จะประมาณ สองถึงสาม วัน หนึ่งถึงสาม วันอะไรเงี้ยค่ะ เมลเด้งมาค่ะ ก็รีบเปิดเลย แล้วก็กรี๊ดเลยค่ะ ดีใจมาก แล้วก็รีบส่งข่าวบอกคุณครูบอกคุณแม่ค่ะ แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวก็คือ writing ค่ะ ยังต้องแก้อยู่ เพราะว่าหนูจะยื่นมหิดลก่อน ลงเลยค่ะ รู้ผลปุ๊บลงเลยค่ะ เต็มที่ค่ะ ได้หกแล้ว ดีใจมากค่ะ โล่งใจ มากแบบว่าเหมือนทุกอย่างถูกปลดล็อกไปหนึ่งขั้นแล้วแบบเราได้ยื่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบหลังจากนี้เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ว่าอย่างน้อยเราทำเต็มที่แล้วแล้วเราก็ทำได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จบมาได้สวยได้หกทุกตัว ตอนนี้ยื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ประกาศแล้ว สอบติดทั้ง สาม ที่เลยที่หนูยื่นไป ก็จะมีศิลปากรค่ะ แล้วก็มหิดลแล้วก็จุฬาลงกรณ์ค่ะ คณะ Communication Design หมดเลย มีคุณครูกับคุณแม่เนี่ยค่ะที่คอย support แล้วก็ช่วยเต็มที่ คุณครูก็จะคอยบอกว่าไม่เป็นไรฝึกไปเรื่อยๆทำได้ทำได้อะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็ทำได้ค่ะ บอกว่าทำได้สู้ๆ ฝึกฝนบ่อยๆค่ะ ทุกทุกเวลาที่เรายังว่างอยู่ก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสุดท้ายเราก็เต็มที่กับมันแล้ว ก็แนะนำให้สอบ IELTS หรือว่าพวกสอบภาษาอังกฤษหรือว่า แซท Math ต่างๆ ให้จบภายในต้นปีค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวและทำ port เพื่อยื่นมหาลัย ก็อาจจะเรียน IELTS ก่อนหน้านั้นสักประมาณ สอง เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยสอนหนูให้การบ้านหนูแล้วก็ feedback หนูมาเรื่อยๆ ขอบคุณที่ช่วยผลักดันหนูให้หนูได้หกได้เข้าคณะตามที่หนูอยากเข้าค่ะ ด้วยความที่หนูเป็นคนพื้นฐานอ่อนก็สามารถเรียนกับ KruJeab ได้ค่ะ มาเลยค่ะ ได้แน่นอนสู้ๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ครูหวังว่าเรื่องราวของน้องหมิงหมิงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าพื้นฐานน้อยไม่ใช่ปัญหาค่ะ ความมุ่งมั่นตั้งใจต่างหาก และเทคนิคการทำข้อสอบและวินัยในการฝึกฝน สิ่งต่างๆ เหล่านี้ต่างหากที่เป็นองค์ประกอบโดยรวมที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ครูจะหวังว่าเรื่องราวของน้องหมิงหมิงนะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนที่กำลังรู้สึกว่าท้อไม่อยากจะสู้ต่อแล้ว ให้มีกำลังในการลุกขึ้นและสู้ต่อได้ ต่อให้พื้นฐานน้อย ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ รับรองค่ะ คะแนนที่เราหมายมั่นปั้นมือ ก็ไม่ไกลเกินฝันค่ะ ครูเจี๊ยบก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และได้ในคณะที่ตัวเองใฝ่ฝันเหมือนกับที่น้องหมิงประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ครูเจี๊ยบอยากให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครูเจี๊ยบเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งกับครูเจี๊ยบและทีมงานนะคะ แล้ววันนี้ครูเจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ
Open Durian. Yay!